โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 124 คน โดยมีนายถาวรประเสริฐสัง เป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน ผู้รับผิดชอบโครงการคือ คุณครูจรินทร์ สีบุดดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ครูต้นแบบ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จังหวัดร้อยเอ็ด จากการที่โรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนที่มีสภาพความเป็นอยู่ไม่สู้จะดีนัก มีสภาพเป็นครอบครัวแตกแยกจำนวนมาก จึงส่งผลกระทบในเชิงลบไปยังนักเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการท้องในวัยเรียน จนในปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนได้เข้าโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1ประกอบกับในปีพุทธศักราช 2559 พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น มีผลบังคับใช้ โดยเฉพาะมาตรา 6 โรงเรียนจึงได้มีแนวทางในการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนมีการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา โดยโรงเรียนได้สร้างความตระหนักและความรู้ความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทุกฝ่ายเห็นความสำคัญ และดำเนินงานอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่องและยั่งยืน โดยได้นำครูเข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอนวิชาเพศวิถีศึกษาครบ 100% และได้ไปศึกษาดูงานกับโรงเรียนวชิระบารมีพิทยาคม
พลังขับเคลื่อนไป
โรงเรียนได้มีการออกคำสั่งมอบหมายงาน การดำเนินงาน มีหัวหน้างาน และคำสั่งคณะครูทำการสอนเพศวิถีศึกษาทุกระดับชั้นอย่างชัดเจน ท่านผู้อำนวยการได้ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้เข้ารับการอบรมในโปรแกรมพัฒนาครู เพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ และการอบรมพัฒนาตนเองในรูปแบบอื่นๆอย่างต่อเนื่องครบ 100% มีการบริหารจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ได้ร่วมมือกันกำหนดโครงสร้างเวลาเรียน หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ตารางเรียน การมอบหมายครูผู้สอน สื่อนวัตกรรมในการสอน ที่สำคัญ โรงเรียนมีศูนย์การเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต สามารถเป็นต้นแบบแก่หน่วยงานอื่นได้เป็นอย่างดี โรงเรียนมีการกำกับคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาในชั้นเรียน โดยมีคำสั่งและปฏิทินการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาของครูผู้สอน ให้ใช้รูปแบบ Active Learning ครอบคลุมเรื่องเพศวิถีศึกษา 6 มิติ คือ 1. พัฒนาการของมนุษย์ 2. สัมพันธภาพ 3. ทักษะส่วนบุคคล 4. พฤติกรรมทางเพศ 5. สุขภาพทางเพศ และ 6. สังคมและวัฒนธรรม รวมทั้งการใช้สื่อนวัตกรรม ประกอบการสอนของครูอย่างหลากหลาย มีการบรรจุโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ในแผนปฏิบัติราชการเป็นโครงการต่อเนื่อง มีการรายงานโครงการเป็นระยะ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปวางแผนพัฒนาการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีห้องเก็บข้อมูลสารสนเทศ มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู จากการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการของโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนมีการช่วยเหลือนักเรียนที่เผชิญปัญหาเรื่องเพศโดยจัดมีระบบการดูแลช่วยเหลือปรึกษาปัญหา ส่งเสริมนักเรียนที่มีความพร้อม และหากเกิดปัญหาที่เกินความสามารถ ก็จะมีการส่งต่อยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นไปตามลำดับ เช่น การใช้บริการคลินิกวัยใสของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โดยมีครูติดตามประสานงาน จนสามารถแก้ปัญหาประสบความสำเร็จ จากการที่ครูผู้สอนผ่านการอบรมเพศวิถีศึกษาทุกคน จึงมีความสามารถในการให้คำปรึกษาแนะนำกรณีเด็กเผชิญสถานการณ์เรื่องเพศวิถี ซึ่งเคยให้การช่วยเหลือนักเรียนมาแล้วหลายคน เช่น กรณีเด็กท้องในวัยเรียนแล้วจะฆ่าตัวตาย โรงเรียนมีการดำเนินงานร่วมกับผู้ปกครองนักเรียน หรือหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวกับเรื่องเพศวิถีศึกษา โดยมีการจัดอบรมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องเพศวิถี และจัดตั้งเป็นเครือข่ายผู้ปกครองทำงานในรูปแบบคณะกรรมการ โดยมีนายบุญเกิดชุชัยสงฆ์เป็นประธานคณะกรรมการ ได้ให้ความช่วยเหลือ เฝ้าระวัง เก็บข้อมูล และร่วมกับคณะครูในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้สร้างภาคีเครือข่าย สหวิชาชีพ ประสานความร่วมมือ เช่น ตำรวจ บุคลากรทางการแพทย์ ทนาย นักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยา โรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
บุคลากรสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นหน่วยงานที่คอยส่งเสริม ชี้แนะ แนะนำ และร่วมกันแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างได้ผล
โรงเรียนมีการสร้างการมีส่วนร่วมของนักเรียนในเรื่องเพศวิถีศึกษา โดยมีการจัดอบรมนักเรียนแกนนำ แล้วจัดตั้งเป็นคณะกรรมการนักเรียนแกนนำเพศวิถีศึกษาจำนวน 20 คน มีการพัฒนาแกนนำเยาวชนด้านเพศวิถีศึกษา ทำงานประสานความร่วมมือกับคณะครู ถือเป็นกำลังสำคัญ เพราะรับรู้ข้อมูลเชิงลึกก่อนใคร และสามารถสื่อสารเรื่องเพศกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี
มีการจัดกิจกรรมชุมนุม ชมรมเพศวิถีศึกษา เช่น ชมรมพี่สอนน้อง ชมรมเสียงตามสาย ชมรมฐานความรู้ มีการแสดงท่าประกอบเพลงหน้าเสาธง ร้องเพลง Stop Teen Mom โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม เป็นต้น
มีกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องเพศวิถีศึกษาทั้งในและนอกสถานศึกษา ภายในโรงเรียนมีป้ายนิเทศจำนวนมาก มีการเดินรณรงค์ในการประชาสัมพันธ์เพศวิถีศึกษาในหมู่บ้าน และการรณรงค์ตามโรงเรียนและสถานที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม เป็นโรงเรียนต้นแบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น แห่งแรกของประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติ ปีพุทธศักราช 2559 เป็นศูนย์การเรียนรู้ของศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น และจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ทั้งในจังหวัดและนอกเขตจังหวัด และที่สำคัญได้นำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศ ดังนี้
1. เผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่การศึกษา 2. เผยแพร่ให้กับโรงเรียนยโสธรพิทยาคม จังหวัดยโสธร และโรงเรียนธาตุพนม จังหวัดนครพนม 3. เผยแพร่ที่โรงพยาบาลมหาสารคาม 4. กรมอนามัย เชิญเผยแพร่ที่โรงแรมนารายณ์กรุงเทพมหานคร 5. เผยแพร่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิดา สกุลน้อย ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ
6. เผยแพร่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด 7. เผยแพร่ในงานมหกรรมส่งเสริมเด็กไทยรอบรู้ด้านสุขภาพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต้อนรับอธิบดีกรมอนามัยที่โรงแรมสีมาธานี จังหวัดนครราชสีมา 8. เผยแพร่ที่โรงแรมอมรีกรุงเทพมหานคร โดยกรมอนามัย 9. รับเชิญร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับชาติ ต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานคร 10. และที่สำคัญไปกว่านั้น โรงเรียนยังได้นำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศ คือ ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และ University of South of Asia ประเทศกัมพูชา
ร่วมเรียนร่วมกินและร่วม ปรองดอง ไม่เคยหม่นมอง มีสุขสนุกสนาน ต้นไม้งามจามจุรีมีลมเบาเบา
งานที่โรงเรียนภาคภูมิใจ เป็นโรงเรียนต้นแบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด ชนะเลิศเหรียญทอง ด้านวิชาประคองชีพ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning จากสพป.ร้อยเอ็ดเขต1เหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2562
กลับมา
เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับนิสิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งมาขอศึกษาดูงานทุกปี เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นดีเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเขตตรวจราชการที่ 12 2 ปีซ้อน คือปีพุทธศักราช 2562 และปีพุทธศักราช 2563 เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นดีเด่นของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ผลงานของครูผู้สอน 1. เป็นครูแกนนำดีเด่นในการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด 2. ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ปีพุทธศักราช 2558 3. รางวัลครูดีใจดวงใจระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2561 4. รางวัลบุคลากรดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด 5. ผลงานการปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการพัฒนาคุณภาพของวัยรุ่น จากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด 6. รางวัลบุคคลต้นแบบด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตวัยรุ่นวัยเรียน จากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด 7. รางวัล Best Practice ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาจากกรมอนามัย 8. รางวัลครูแกนนำต้นแบบในการดำเนินงานกับภาคีเครือข่ายในการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจากกรมอนามัย 9. ผู้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สุขภาวะสำหรับเด็กด้อยโอกาสของสสส. 10. รางวัลพระพฤหัสระดับชาติ ปี 2562 จากสกสค.
11 คุณครูจรินทร์ สีบุตรดี ได้นำเสนอโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน จนเป็นที่ยอมรับจากคณะกรรมการ
ครูดีในดวงใจ
ให้ได้รับรางวัล
ระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2561
ปีพุทธศักราช 2562 12 เป็นครูผู้ฝึกสอนจนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 2 ปีซ้อน คือปี 2561 และปี 2562 ผลงานของนักเรียน 1. ผ่านการประเมินเป็นนักเรียนแกนนำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด 2. ผ่านการอบรมหลักสูตรลูกเสือต้านยาเสพติดในสถานศึกษาจากศูนย์เครือข่ายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด 3. รางวัลนักเรียนแกนนำดีเด่น ด้านการสื่อสารเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด 4. รางวัลนักเรียนแกนนำดีเด่น ด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด 5. เด็กหญิงพรณภา แก่นอากาศ ประธานนักเรียนแกนนำ ได้รับเชิญไปนำเสนอผลงานการป้องกัน และแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว เมื่อปีพุทธศักราช 2561
ในส่วนของโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมของเรานะครับได้ดำเนินการในเรื่องนี้เรื่องเพศวิถีศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
วิดีโอนำเสนอ
2556 ซึ่งโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัญหาในชุมชนเนี่ยมีมากมายหลายอย่างครับส่วนมากแล้วข้อมูลนักเรียนที่เข้ามาเรียนตรงนี้ก็มีปัญหาในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวนะครับครอบครัวอ่อนแอสังคมชุมชนอ่อนแอนะครับทำให้พฤติกรรมของนักเรียน มีความบกพร่องในหลายด้านนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมของเราก็ได้มองเห็นว่ากิจกรรมเรื่องเพศวิถีศึกษาเนี่ยแหละนะครับก็เลยนำเข้ามาในโรงเรียนนะครับมีวิธีการดำเนินการดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับเราสร้างความตระหนักนะครับและการรับรู้ให้บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นเราก็แต่งตั้งคณะทำงานนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแล้วก็ครูฝ่ายวิชาการ แล้วก็หัวหน้าระดับชั้นนะครับพร้อมกับภาคีเครือข่ายนะครับกรรมการสถานศึกษานะครับรพ.สต.แล้วก็ท้องถิ่นนะครับหลังจากนั้นเราก็ส่งเสริมและพัฒนาครูนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการสอนเพศวิถีศึกษาและที่สำคัญยิ่งนะครับโรงเรียนของเราได้ ส่งเสริมและพัฒนาให้มีศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับภาคีเครือข่าย แล้วก็ให้กับโรงเรียนหน่วยงานองค์กรที่สนใจเข้ามาในเรียนรู้นะครับ
การที่หนูได้เรียนเพศวิถีศึกษานะคะ มันทำให้หนูได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะค่ะ มันทำให้หนูได้รู้ว่าการสวมถุงยางอนามัยทำยังไง มีวิธีการสวมยังไง แล้วก็การกินยาคุม ยาคุมฉุกเฉิน ยาคุมชนิด 21 เม็ด 28 เม็ด แล้วก็ยาฝังคุมกำเนิดเนี่ย เขาทำกันยังไง หนูคิดว่านะคะ การเรียนเพศวิถีศึกษาเนี่ย ส่วนตัวหนูนะคะ หนูคิดว่ามันไม่ได้เป็นการชี้พุงให้กระรอกค่ะ หนูว่าถ้ามองกลับกันมันเป็นความรู้ อีกเป็นความรู้ที่ จะเป็นเกราะป้องกันให้เราเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณครู ที่สอนเพศวิถีศึกษาพวกเราก็คือ คุณครูจรินทร์ สีบุตรดีค่ะ ซึ่งคุณครูจรินทร์ สีบุตรดี เปรียบเสมือนเป็นพ่อของพวกเราอีกคนนึงเลยค่ะ วันแรกที่พวกเราเรียนเพศวิถีศึกษานะคะ พวกเราไม่กล้าที่จะพูดค่ะ เพราะว่าพวกเราอายนะคะ แต่ว่าคุณครูจรินค่ะ มาพูดให้พวกเราบอกว่าให้พวกเราเปิดใจ แล้วก็ให้พวกเราเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้ ไว้เป็นเกราะป้องกันให้พวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ในส่วนของรพ.สต.บ้านซ้งนะคะ ก็จะมี บทบาทหน้าที่ในการประสานความร่วมมือกับท่านอาจารย์จรินทร์ สีบุดีนะคะ ในการดำเนินงานตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมนะคะ จนประสบความสำเร็จนะคะ ในส่วนของท่านอาจารย์นะคะ จะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ในหลาย ๆ ด้านนะคะ อาจารย์ยังเป็นวิทยากรในการให้ความรู้แล้วก็ขยายเครือข่ายไปในโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งในตำบลหนองแก้ว แล้วก็ในจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะคะ ซึ่งทางรพ.สต.บ้านซ้งนะคะ ก็ชื่นชมยินดีนะคะ แล้วก็ ยอมรับว่าท่านอาจารย์เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถหา ท่านใดเทียบได้ยากนะคะ ซึ่งทางรพ.สต.บ้านซ้งก็ให้ความร่วมมือนะคะ ยินดีให้ความร่วมมือในการดำเนินงานตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ที่ท่านอาจารย์ดำเนินงานเป็นอย่างดีนะคะ จนประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับทั้งระดับตำบลระดับอำเภอ และในระดับจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะคะ แล้วก็ ยังมีระดับประเทศนะคะ ที่ท่านอาจารย์ได้รับโล่รางวัลนะคะ
ในส่วนของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว ซึ่งเป็นภาคีเครือข่าย ในการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอยู่แล้ว ก็ได้สนับสนุนงบประมาณ ได้สนับสนุน กิจกรรมต่างๆ สถานที่บุคลากร และยังบรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านซ้ง ได้รับคำชมเชยจากชุมชน จากผู้ปกครอง และหลายๆหน่วยงานที่ว่าโรงเรียนบ้านซ้งมีความจริงใจและประสบความสำเร็จ ให้เด็กกลับมามีชีวิตอย่างมีความสุข ก็ขอให้ โรงเรียนบ้านซ้งได้เผยแพร่และทำกิจกรรมตรงนี้ไปเรื่อยๆ และก็จะให้ เด็กที่มีปัญหา คืนกลับมาในสังคมอยู่กับชุมชนได้อย่างมีความสุขก็โดยเฉพาะท่าน คุณครูจรินทร์ สีบุตรดี ท่านเป็นคนบุคคลที่มีคุณภาพ และให้ท่าน ดำเนินกิจการนี้ต่อไปเพื่อสังคมจะได้มีความสุขอยู่ร่วมกันนะครับ
ครับสำหรับโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมนะครับในเรื่องของ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับก็ถือได้ว่า โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเราเนี่ย เป็นสถานศึกษาต้นแบบ แห่งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการดำเนินงาน จากที่เราร่วมมือร่วมใจกันพัฒนา มาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันนะครับการดำเนินงานของโรงเรียน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้บริหารไปแล้ว ท่านหนึ่งท่านต่อมาท่านก็ได้มา สานต่อการดำเนินงาน ร่วมกับคุณครูทุกท่าน ในโรงเรียนโดยเฉพาะคุณครูจรินทร์ สีบุตรดีนะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ ในเรื่องนี้โดยตรง นะครับจากเดิมที่เราร่วมมือร่วมใจกันดำเนินงานมาเนี่ย ก็พบว่าสถานศึกษาแห่งนี้ ได้ พัฒนา แบบ ชนิดว่าไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีหยุดยั้งนะครับสิ่งที่เราพบเห็นก็คือสถานศึกษาเนี่ยจัดการเรียนการสอนโดยมีสื่อ และก็มีนวัตกรรมแปลกๆที่จะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำ ระบบ QR Code ซึ่งเป็น แอปพลิเคชันที่เรากำลังนิยมกันในช่วงนี้นะครับ แต่โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม คุณครูจรินเนี่ยได้นำมาใช้ตั้งแต่ปี 2559 นะครับซึ่งในช่วงนั้นก็ยังไม่นิยมกันมากนัก นะครับต่อมาก็ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะ กิจกรรมเสริมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้กิจกรรมหน้าเสาธงพวกนี้ โรงเรียนก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับ โดยเฉพาะ ลูกหลานที่จบไปแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่า จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ลูกหลานที่จบจากโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มีทักษะชีวิต ที่ดีกว่า เด็กที่อื่นนะครับเราสามารถ ที่จะการันตีแล้วก็ เชื่อถือได้เลยว่า เด็กที่จบจากโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเนี่ยจะมีทักษะชีวิต ในการดำเนินชีวิตได้ อย่างดีนะครับ ในเรื่องของ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับก็ถือได้ว่าโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเราเนี่ย เป็นสถานศึกษาต้นแบบ แห่งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการดำเนินงานของโรงเรียน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้บริหารไปแล้ว ท่านหนึ่งท่านต่อมาท่านก็ได้มา สานต่อการดำเนินงาน ร่วมกับคุณครูทุกท่าน ในโรงเรียนโดยเฉพาะคุณครูจรินทร์ สีบุตรดีนะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ ในเรื่องนี้โดยตรง จากเดิมที่เราร่วมมือร่วมใจกันดำเนินงานมาเนี่ย สิ่งที่เราพบเห็นก็คือสถานศึกษาเนี่ยจัดการเรียนการสอนโดยมีสื่อ และก็มีนวัตกรรมแปลกๆที่จะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานมาเรื่อยๆลูกหลานที่จบจากโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มีทักษะชีวิต ที่ดีกว่า เด็กที่อื่นนะครับเราสามารถ ที่จะการันตีแล้วก็ เชื่อถือได้เลย
โรงเรียนบ้านซ้ง วิทยาคม นี้ได้ดำเนินการในกลยุทธ์ การดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่1แม้กระทั่งมีคุณครูสอนเรื่องเพศวิถีศึกษา มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาวัยรุ่น มีการ ค้นหาปัญหาของเด็กและมีการส่งต่อช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ นอกจากนั้นก็ มีการบูรณาการร่วมมือกับกระทรวงต่างๆและโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งซึ่งมีคุณครูท่านหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจเพราะว่าท่านไม่ใช่เป็นคุณครูที่จะสอนตาม ก็เรียกว่าจะสอนตามแผนการสอนเท่านั้นแต่ท่าน มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ท่านนั้นก็คือคุณครูจรินทร์ สีบุตรดี ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ค้นพบเพชรเม็ดงามในการดำเนินงานในเรื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็พยายามติดตามสนับสนุนเป็นภาคีเครือข่ายกัน จนกระทั่ง โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมนี้ ได้รับเป็นต้นแบบศูนย์การเรียนรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น นะครับ
โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมเราโชคดีที่มีคุณครูจรินทร์ สีบุตรดี แล้วก็ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่นำเรื่องเพศศึกษาวัยใสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานดูแลเด็กด้วยนะคะ ภายใต้การบริหารจัดการที่ไม่ได้มีงบประมาณสนับสนุนแต่ท่านก็สามารถดำเนินการได้ เป็นเพราะความใส่ใจของท่านผู้บริหารของคุณครู คุณครูจรินทร์ สีบุตรดีเป็นคุณครูวัยใสต้นแบบดีเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ เป็นโรงเรียนต้นแบบแห่งแรกที่เป็นพื้นที่ในการนำร่องพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบ ในขณะเดียวกันก็ได้ยกระดับเป็นศูนย์เรียนรู้ดีเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เป็น Best Practice ผลงานดีเด่นของประเทศนะคะ ถ้าหากสถานศึกษามีการดำเนินงาน โดยนำแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมไปใช้ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะ
มีน้ำใจ โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม
โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคม จะมุ่งมั่นตั้งใจ
ชาวประชาชื่นชมเหนือสิ่งใด
พัฒนาเยาวชนไทยให้กล้าไกล ไร้ปัญหาเรื่องเพศวิถีศึกษา
คุณครูดีนักเรียนเก่งชุมชนร่วมใจ
และสารเสพติด สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป
เทิดธงไว้คู่ร้อยเอ็ด เมืองงาม